การเป็นที่หนึ่งในใจของคนครับ คือคุณต้องมีศาสตร์อันหนึ่ง คือการดึงความสนใจของใครก็ได้ในโลกใบนี้ก่อน คือการทำให้สมองเนี่ยบันทึกคุณลงไปในจิตใต้สำนึกครับ มันคือเทคนิคของการเล่นกับอารมณ์คนครับ คุณเป็นที่หนึ่งในใจของใครไม่ได้ ถ้าคุณขยี้ความรู้สึกของคนไม่ได้ครับ คุณเพียงแค่แสดงอารมณ์ร่วมกับความรู้สึกของเขาครับ ให้เหนือกว่าเขาครับ สมมุติครับนะเขาบอกว่าเนี่ยเขาเศร้าครับ ให้คุณแสดงอาการที่เศร้ากว่าครับ แล้วไม่ได้เศร้าเพราะเรื่องของตัวเองนะ ให้บอกว่าเราเศร้าเพราะเขาเศร้าครับ สมองของอีกฝ่ายจะรู้สึกว่านี่คือพวกเดียวกันครับ นี่คือพื้นที่ปลอดภัย หรือครับเวลาเขามีความสุขกับคุณบอกเย่โหเนี่ยฉันดีใจกับคุณด้วยนะ ดีใจกว่าเจ้าตัวจนออกนอกหน้าครับ สิ่งนี้ทำให้สมองรู้สึกว่านี่คือ safe zone นี่คือพื้นที่ปลอดภัย นี่คือคนที่หายากที่สุดครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักและเอาใจนะครูคอมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ คุณจะสังเกตว่าผู้หญิงแกร่งผู้ชายมักจะทิ้งเสมอ หรือผู้ชายที่พยายามทำดีเพื่อครอบครัวต่างๆเนี่ยแฟนก็มักจะทิ้งเขาไปเสมอครับ เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนอยากเอาใจคุณ อยากรักคุณ อยากทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปได้มากเท่าไหร่ แต่มันเป็นเพราะคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ต่างหาก เพราะงั้นเนี่ยจากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับ ครูคอมให้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปร เก้าร้อยเก้าสิบ เฉพาะ สาม ท่านสุดท้ายเท่านั้นที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอดครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ